สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ดวงความรักคนโสดรายเดือนมาแล้วนะคะ กับอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามีเรื่องราวความรักของหัวใจคนโสดตามแต่ละราศีมาเล่าสู่กันฟัง คลิปนี้นะคะเราจะบอกว่าพลังงานของคนรักเก่า คุณอาจจะรอคอยอยู่ราศีอะไรจะกลับมา หรือถ้าไม่มีการรอคอยแล้วคุณปรารถนาในรักใหม่ ลักษณะของคนรักใหม่มีเกณฑ์แบบไหนที่จะเข้ามา มาทำข้อตกลงกันก่อนนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งนะคะ เป็นการอ้างอิงในการพยากรณ์ดวงรวมของชาวราศีแต่ละราศี ดังนั้นเปิดใจกว้างๆฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เข้าสู่ดวงความรักรายเดือนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพยากรณ์ในเกณฑ์ของคนที่ปรารถนารอรักเก่า 3 ราศีเด่นๆที่เป็นเกณฑ์รักเก่ากลับเข้ามาในพลังงานของการพยากรณ์ในคลิปนี้ และถ้าคนใดก็ตามนะคะปรารถนาในความสัมพันธ์ใหม่ๆ รักใหม่ๆ 6 ราศีที่เกี่ยวพันและอาจจะเป็นคนในอนาคตให้กับคุณ การพยากรณ์ก็ขึ้นอยู่กับคลิปนี้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปว่ากันนะ มาสวัสดีค่ะ กับคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีมังกรนะคะ ชาวลัคนามังกรฟังไปด้วยกันได้นะ กับเดือนกุมภาแห่งกุหลาบสีแดงนะคะแหมเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยพลังงานกุหลาบแดงนะ หรือโลกของใครจะกลายเป็นสีชมพูอ่ะเดี๋ยวจัดให้ค่ะ กับดวงความรักคนโสดมาแล้วจ้า ชาวราศีมังกรจ๋าก่อนอื่นนะคะ ในช่วงของเดือน2กุมภานี้ ขึ้นชื่อว่าเป็นเดือนแห่งความรักนะคะแหมมีความโรแมนติกขั้นเทพก็คือเดือนนี้ล่ะค่ะ เพราะมันมีวันวาเลนไทน์ก้าวเข้ามาในเดือนนี้ด้วยนะคะ ทีนี้ใจของคุณก็ภาวะพะวงใช่ปะปรารถนาในรักก่อนที่จะไปฟังว่ารักเก่าหรือรักใหม่คนเก่าคนใหม่ เรามาฟังพื้นดวงของคุณกันก่อนดีกว่านะคะ ในตามตำแหน่งพื้นดวงของคุณเนี่ย ดวงของคุณมันมุ่งเน้นหรือเน้นหนักไปที่พลังงานของความอิสระ ความ ทำเขาเรียกว่าความเป็นตัวของตัวเองสูง คิดอยากทำอะไรทำไม่รั้งรอ ไม่ต้องรอเพื่อน ไม่ต้องมีแฟนก็ได้ ดังนั้นพลังงานของคุณอาจจะเป็นคนที่โสดมานานนะคะ หรือใช้ชีวิตคนเดียวมานานจนทำให้คุณมีศักยภาพของความเด็ดขาดเข้มแข็ง แล้วก็ไม่ได้กลัวอะไรไม่ขวัญผวาอะไรง่ายๆแล้ว โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีคุณสุภาพบุรุษนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้ แต่ถ้ามีขอสวยเลย ขอเลิศเลย อกเป็นอกเอวเป็นเอวนะ เขาเรียกว่าขอให้ตรงสเปคเลย อย่างไรก็ตามค่ะ ในภาพรวมของเดือนนี้คุณมีเกณฑ์เนื้อหอมนั่นหมายความว่าชาวราศีมังกรตกในตำแหน่งของเทพบุตรและนางงามคุณก็จะมีความหล่อเป็นเอกลักษณ์ของคุณ คุณก็จะมีความสวยเป็นลักษณะของคุณ มันจะมีออร่าแปลกประหลาดมากๆเลย แต่งตัวเดิมๆ เสื้อผ้าเดิมๆ แต่ทำไมคนมองเรามากขึ้นนะคะ หรืออยู่ดีๆเราลุกขึ้นมาทำผมทรงใหม่กลับดูโอ้สวยมากๆ ทั้งๆที่เราดูตัวเองว่าปกติ เขาเรียกว่าเรามองตัวเราผ่านกระจก แล้วมองเห็นตัวเองว่าเป็นปกติแต่คนอื่นจะดูมองเราว่ามีความโดดเด่นและก็มีออร่าค่ะ นี่คือของแบบนี้ มันบดบังกันไม่ได้เนาะ เขาเรียกว่าช่วงเสน่ห์จับช่วงเนื้อหอม ช่วงที่พลังงานแสงออร่าโอ้โหปกคลุมทำให้เราดูเด่นเป็นพิเศษ และไอ้ความเด่นตรงนี้แหละค่ะ มันก็จะมีคนมอง และเราก็รู้สึกว่ายิ่งมองก็ยิ่งดีบริหารเสน่ห์และก็ไม่อยากผูกมัด นั่นหมายถึงคนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงเวลานี้ คุณจะวางเขาไว้ในสถานะของคนคุยก่อน ยังไม่อยากผูกมัดตัวเอง เพราะว่ายังอยากบริหารเสน่ห์และยังอยากคุยกับคนหลายๆคนก็เป็นได้ค่ะ ทีนี้ เมื่อฟังมาถึงขนาดเนี้ย ตัวของคุณเองก็มีความรู้สึกแหละว่า แต่อย่างไรก็ตามอ่ะ มันก็จะมีกลุ่มคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีมังกรที่รู้สึกว่าฉันรอคนรักเก่าฉันรอคนเก่ากลับมา มีโอกาสเป็นไปได้ไหม ถ้าเป็นไปไม่ได้ ฉันจะได้มีคนใหม่ให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย จัดให้ค่ะ 3 ราศีดังต่อไปนี้นะคะ ที่เป็นเกณฑ์คนเก่าของคุณนะคะ ราศีของคนเก่าคุณ ถามว่ากลับมาไหม คิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับการรอคอยหรือเปล่า ถ้าคุณกำลังรอคอยนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศี เมถุนราศีตุล แล้วก็ราศีกุม 6 ราศีนี้ถ้าคุณรออยู่ แล้วคุณรู้สึกว่าเพียงพอแล้วคุณ move on ได้เลยค่ะ เพราะว่าพลังงานในเดือนนี้ 6 ราศีนี้ยังไม่มีความเด่นในการกลับมา ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกอยากให้เขากลับมาแล้วคุณแน่ใจเหรอว่าคุณจะไม่ทุกข์ คุณแน่ใจเหรอว่าคุณรักหรือคุณต้องการเขา หรือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นนิสัยส่วนที่เขาเรียกว่าทำให้เราต้องเลิกกันคุณยังรับได้อยู่หรือเปล่า ถ้าคุณคิดว่า กลับมาอาจจะก็มีกังวลบ้าง คำว่ากังวลบ้างแสดงว่าคุณยังไม่พร้อมให้เขากลับมาค่ะ ถ้าคุณพร้อมอยากให้เขากลับมานั่นหมายถึงคุณจะต้องไม่มีความกังวลใดๆเกี่ยวกับด้านเสียของเขาเลย นั่นหมายถึงคุณพร้อมที่จะปรับตัวและพร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นและเข้าใจในสิ่งที่เคยผิดพลาดโดยไม่เก็บมาขุดคุยหรือมาเล่าสู่กันฟัง ดังนั้นถ้าคุณยังไม่สามารถทำตรงนี้ได้บอกได้เลยว่ารักเก่ายังไม่ใช่เกณฑ์ที่ดีนักนะคะและอาจจะเป็นไปได้ว่าในพลังงาน6ราศีนี้เขาก็ยังไม่มีพลังงานใดหรือมีความคิดในมุมมองใดที่อยากจะกลับมาหาคุณเลยด้วยซ้ำไปทีนี้คุณต้องลุ้นกับโชคชะตาแล้วค่ะถ้าเส้นวาสนาความผูกพันยังไม่ขาดหายจากกันบุญพาวาสนาส่งคงจะนำพาให้คุณได้กลับมาแต่บอกนะตอนนี้เป็นความรักที่จากจรแล้วค่ะเป็นความรักที่ดูแล้วริบหรี่ดูเป็นไปไม่ได้แต่ไม่ห้ามนะถ้าคุณจะคอยคอยได้ค่ะถ้าคุณคอยแล้วคุณมีลุ้นมีหวังแต่ถ้าคุณคอยคอยแล้วก็คอยโดยที่ไม่ได้รู้อะไรแถมคอยแล้วถ้าเขากลับมายังกังวลอีกนั่นหมายถึง การรอคอยครั้งนี้น่าจะเพียงพอแล้วค่ะ move on ดีกว่าไหมแต่อย่างไรก็ตามค่ะให้เดือนกุมภานี้เป็นเดือนสุดท้ายในการตัดสินใจของคุณก็ได้ว่าคุณจะรอหรือพอแค่นี้แต่ถามว่ามีเกณฑ์กลับมาไหมไม่มีเกณฑ์มีเกณฑ์สมหวังไหมยังไม่มีเกณฑ์เกิดขึ้นและถามว่าความรักครั้งนี้มันจบหรือยังบางดวงชะตาถือว่าจบแล้วด้วยซ้ำไปแต่ถ้าคุณจะคอยไม่ว่ากันนะคะแต่ควรจะมีรีมิตหรือช่วงเวลาของการรอคอยค่ะอ่ะฟังมาขนาดนี้แล้วเปลี่ยนใจแล้วค่ะแม่หมออ่ะขอไปรักใหม่เลยจัดให้ค่ะ รักใหม่ สดใสไฉไรหึงหวงอุ้ยตบจูบตบจูบหรือเปล่านะคะนั่นหมายถึงคนที่อยู่ในเกณฑ์6ราศีดังต่อไปนี้ค่ะ แหม เชื่อไหมว่าพื้นดวงชาวราศีมังกรเนี่ย หันหัวเรือเนี่ยเข้าฝั่งคนรักใหม่กันหมดเลยไม่มีใครอยู่รักเก่าแล้วนะคะแต่ถ้าคุณจะรอไม่ว่ากัน6ราศีคนรักใหม่นะคะที่จะเป็นเกณฑ์เข้ามาซึ่ง ประกอบไปด้วยราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูค่ะราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมไอ้ยา สังเกตให้ดีนะคะว่าราศีเหมือนกับเกณฑ์คนเก่าของคุณทั้ง6ราศีเลยเพียงแต่ว่าเป็นคนใหม่เท่านั้นเองว้ยหนีไม่พ้นนะหนีไม่พ้นนะ หนีไม่พ้น คนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีที่เคยเป็นคนอดีตคนรักหนีไม่พ้นเอานะอย่าไปคิดมากคนใหม่ก็คือคนใหม่ให้ราศีเดียวกันก็ไม่มีทางที่จะต้องเหมือนกันถูกต้องไหมคะไม่ต้องกังวลใจค่ะราศี6ราศีคนรักใหม่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยถือว่ามีความโดดเด่นนะคะบางดวงคุณจะได้พบเจอหรืออาจจะมองกันอยู่หรือเขาอาจกำลังจีบคุณอยู่ในสถานะคนคุยซึ่งคุณกำลังอาจจะลุ้นอยู่นะว่าเมื่อไหร่เขาจะสารภาพรักหรือขอเป็นแฟนเป็นคู่รักหรือบางคนอาจจะเจอในอนาคตภายในช่วงของเดือน2กุหลาบสีแดงนี้ก็ได้นะคะคนคนนั้นนะคะในพลังงานเนี่ยมันมี2แนวทางนะคะในเกณฑ์ความรักใหม่ของคุณน่ะที่จะอาจจะเกิดขึ้นได้คือ1ดวงงานสัมพันธ์ดวงงานสัมพันธ์มาจากทิศทางการเดินทางการเจรจาการมีปฏิสัมพันธ์ คุณอาจจะมีปฏิสัมพันธ์จากคนที่ดีลงานกันหรือแวดวงเดียวกัน ไม่จำเป็นต้องอยู่ในองค์กรเดียวกันนะคะ คุณอาจจะเจอแบบนี้ หรือคุณได้เป็นตัวแทนไปดูงานในต่างประเทศ คุณก็จะมีเกณฑ์เจอ เพราะว่ามาจากดวงเดินทาง โดยมีเรื่องงานเป็นตัวเกี่ยวพันและเกี่ยวเนื่อง ทำให้คุณทั้งคู่มีเกณฑ์เจอกันค่ะ อีกหนึ่งเส้นทางความรักที่เป็นไปได้ในพลังงานของคลิปนี้ก็คือออนไลน์ค่ะ คุณอาจจะพบเจอความรักทางไกล หรือบางคนอาจจะเจอความรักออนไลน์เกิดขึ้น ซึ่งมันก็จะทำให้คุณแบ่งรับแบ่งสู้ ไว้ใจได้หรือไม่ได้ เพราะอันนี้มาจากความแปลกใหม่โดยที่คุณไม่ได้มีความเกี่ยวพันเรื่องงาน มี2ทางใหญ่ๆนะคะ จะสังเกตให้ดีว่าเป็นเส้นทางที่ 1 เกี่ยวพันกับงาน 2 เป็นออนไลน์ที่ต่างคนก็ไม่เคยคิดที่จะเป็นแฟนกันนะคะ มันก็จะมาโคจรตกในตำแหน่งของ The Lover ตำแหน่งของคู่รัก นั่นหมายถึงว่า ถูกอกถูกใจ ถูกสเปคแม้เพียงแวบแรกที่มองเห็นกัน ดึงดูดด้วยพลังงานของกิเลส ตัณหาราคะ ความรู้สึกคิดถึงการอยากคุยทั้งวี่ทั้งวัน ความรู้สึกอยากกอด ความรู้สึกแบบว่าโหยหา หึงหวง ไม่อยากให้ใครมายุ่งมาข้องแวะกับคนที่คุณกำลังคุยด้วยหรือเขากำลังคุยกับคุณ ดังนั้นพลังงานเต็มไปด้วยความรู้สึกที่มหัศจรรย์ตรงที่ว่าเจอกันไม่ได้นานอ่ะ ไม่นานอ่ะ คุยกันไปคุยกันมาแล้วมันขาดไม่ได้ มันขาดที่จะไม่คุยไม่ได้ ต้องอยากคุยทุกๆวัน ถือว่าเป็นความรักที่มีเกณฑ์เกิดขึ้น แต่สิ่งที่จะต้องระวังก็คือ ถ้าคุณเจอความรัก และความรักเนี่ยมันเต็มไปด้วยพลังงานที่โอ้ยหึงหวง โหยหาและคิดถึง คุณอาจจะทำให้คุณตาบอดจนลืมนะคะดูสถาน เขาเรียกว่าดูภาพลักษณ์โปรไฟล์ของเขาได้นะคะ และถ้าใครมีแฟนเป็นสายแบบโอ้โห ไม่ดูให้ดีอาจจะเจอพวกแบบสายเทาๆด้วยนะ เจ้าพ่ออะไรแบบนี้นะคะ หรือสายเจ้าชู้ก็ได้ แต่อย่างไรก็ตามมีเกณฑ์ที่จะมีความรักที่ถึงพริกถึงขิง ถึงอกถึงใจเกิดขึ้นในพลังงานข้างหน้า ไม่จำกัดนะคะ ว่าจะต้องเป็นคนไทยเพราะว่าเส้นทางการเจอมันมีความหลากหลายออนไลน์ได้หรือเกี่ยวพันกับงานจะโดดเด่นแค่นี้พ่อสื่อแม่สื่อไม่เด่นนะคะ คุณเจอด้วยตัวของคุณเอง เขาเจอด้วยตัวของเขาเอง ต่างคนต่างมาเจอกันนะคะ เป็นความรักที่ดีค่ะ และเป็นความรักที่ถ้อยทีถ้อยอาศัยแต่มีความรักที่ลุ่มหลงพิศวาสนะคะ ถามว่าฐานะทางการเงินนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่คุณอย่าตามืดตามัวคลั่งรักมากนะคะ จนลืมไปว่าเขาทำงานเงินเดือนเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงตรงนี้ต้องดูค่ะ เพราะไพ่ติดตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งลบ คุณจะต้องดูให้ดีว่าพึงพอใจในรูปลักษณ์ภายนอกการเข้าหาแล้ว ฐานะของเขาดีไหม ไม่ใช่มาเป็นภาระของคุณนะเราไม่ได้เป็นภาระกันแต่เราจะต้องเข้ามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันดังนั้นอย่าลืมดูเรื่องนี้คุณต้องไปหาคำตอบด้วยตัวของคุณเองค่ะนี่คือภาพรวมดวงความรักคนโสดนะคะยังอยู่ในช่วงเวลาของการคุยหลงยังไม่มีการแบบชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นดูดูคุยคุยและอย่าลืมสังเกตสิ่งหลายๆอย่างที่เกี่ยวพันกับเรื่องของดวงงานและก็ดวงเงินเขาด้วยนะคะ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะของคนที่อยู่ในเกณฑ์ราศีมังกรนะคะและอยู่ในช่วงของเดือน2นี้เราจะพบเจอความรักแบบใดคุณมีสิทธิ์ที่จะพบเจอความรักแตกต่างจากที่คลิปทำนายนี้นะคะมากมายค่ะคลิปนี้เป็นเพียงคลิปสั้นๆที่บอกถึงพลังงานของคนที่เจอคลิปนี้หวังว่าจะจูนติดกับเรื่องราวความรักของคุณถ้าราศีดังต่อไปนี้ได้เข้ามาจีบคุณแล้วก็ดีใจด้วยแสดงว่าหัวใจของคุณกำลังดำเนินเส้นทางของการเรียนรู้ของความรักอีกครั้งค่ะ แต่อย่าหลงเขาจนคลั่งรักเกินไปนะคะส่วนใครอยากรู้ว่า ราศีเราจะเป็นยังไงต่อไปอย่าลืมติดตามใน ทุกๆเดือนนะคะผู้ทำนายจะมีเรื่องราวความรักนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าดวงความรักคนโสดเราจะเพิ่มตัวเลขที่เกี่ยวพันกับพลังงานของความรักเป็นเลข Angel Number เข้ามาเพิ่มเติมด้วยค่ะเพื่อทำให้คุณได้รู้ว่าคุณจะเจอเลขเหล่านี้แล้วคุณจะอธิษฐานอย่างไรเดี๋ยวมีความเชื่อด้านนี้เข้ามาผสมในช่วงของหัวใจคนโสดในเดือนมีนาคมนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ